กุหลาบสี <coughs> สีแดงออกดำๆนะคะ ชื่อก็เขาเรียกสีดำทองค่ะ ซื้อมาไม่เพิ่งไม่กี่เดือนนะคะ กำลังบานค่ะ สวยนะคะ ดำทอง black gold อันนี้กิ่งใหม่นะคะที่แตกมาเนี่ย กิ่งใหม่ กิ่งกระโดงก็มาแล้วค่ะ ซื้อมาเมื่อ เดือนเมษา ก็ใครชอบแบบนี้ก็ลองหาซื้อมาปลูกดูนะคะ ถ้าไม่มีตามร้านก็ลองสั่งอินเทอร์เน็ตดูค่ะ ช่วงนี้กุหลาบเริ่มจะมีขายน้อยนะคะ เพราะว่าหมดช่วง หมดช่วงกุหลาบแล้วค่ะ ถึงมีก็ไม่ค่อยเยอะ ช่วงกิ่งพันธุ์กุหลาบออกเยอะๆก็จะเป็นช่วงต้นเดือนต้นปีใหม่นะคะ กุมภามีนาเมษาเงี้ยจะเยอะมาก ตอนนี้น้อยค่ะ น้อย สวยนะคะ ยังมีตุมๆอีกสักสามดอกค่ะ มีตุมๆอีกสักสามดอก ที่ญี่ปุ่นนะคะ สวยค่ะ เดี๋ยวลองดมดูดิคะว่าหอมไหม อืม ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ค่ะ